โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิซอมนะครับ ถ้าถามว่าผมมาอยู่กับหน้าเกม stardew valler ทำไม อย่าบอกตามตรงนะครับ วันนี้ผมก็มีกิจกรรมง่ายๆมาฝากทุกคนนะครับ ก็คือ เพียงแค่ท่านทุกคนเนี่ยไลค์แล้วก็แชร์ของคลิปวิดีโอเนี่ย ก็ไม่แชร์สาธารณะด้วยกันนะด้วยถุยด้วยนั้นนะครับผมพูดผิดขออภัย ก็คือง่ายนะ เพียงแค่ท่านไลค์แล้วก็แชร์คลิปวิดีโอนี้ง่าย ๆ ท่านก็จะได้รับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า stardew valler ฟรีจำนวน5รางวัลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะไลค์สาธารณะไลค์แล้วก็โพสต์สาธารณะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูแล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยผมจะแจก stardew valler 5รางวัลจากการสุ่มนะครับ โอเค มา แล้วเข้าสู่เรื่องหลักของเรากันเลยดีกว่า Happy April Fool Day ครับ ก็ทั้งหมดที่ผมพูดมาเป็นเรื่องโกหก ขอบคุณครับ เย่อะและที่ไม่โกหกจริงๆแล้ว ผมก็จะหยุดทำคลิปสักพักหนึ่งนะ คือก็ช่วงนี้ก็ติดสอบเข้าติดเตรียมส่งตัวมอบตัวเงี้ยเยอะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมา cast ต่อก็ขอบคุณครับ Happy April Fool Day นะครับ บ๊ายบาย อีอีโตตีนะครับ ไม่แจกหรอก